เป็นที่รู้กันว่าแผ่นดินไทยมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะข้าว อาหารหลักของคนไทยนั้น นับเป็นสินค้าส่งออกที่ทำรายได้เป็นอันดับต้นๆตลอดมา อาทิ ข้าวพันธุ์ปิ่นแก้วที่มีชื่อเสียงมาก ภายหลังรับรางวัลชนะเลิศการประกวดข้าวโลกที่ประเทศแคนาดา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และอีก ยี่สิบหก ปีต่อมา กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ประกาศรับรองพันธุ์ข้าวพบครั้งแรกที่แหลมประดู่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ชื่อว่าข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เป็นข้าวพันธุ์ดีที่สุดอีกพันธุ์หนึ่ง เนื่องจากมีเมล็ดยาวขาวใส มีสารให้กลิ่นหอมประเภทเดียวกับสารในใบเตย บางคนก็ว่าหอมเหมือนดอกมะลิ จึงเรียกกันว่าข้าวหอมมะลิ ข้าวพันธุ์นี้แม้จะปลูกได้ทั่วไป แต่หากปลูกในที่นาแถบทุ่งกุลาร้องไห้ จะนุ่มหอมกรุ่นเป็นพิเศษ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย